ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณปิงประกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะต้องเอ่อ bias ในการเก็งกำไรฝั่งไหนคะ
เออผมคิดว่าหน้า put ดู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 โอเค แต่ว่ามันจะได้กำไรในระยะสั้น ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เป็นรอรอรอ long call จะดีกว่านะครับ คือถ้าอยากจะเก็งกำไรจริงอ่ะหน้า put ดูโอเค เพราะว่ามันกำลังจะแย่ลง
ค่ะ
นะครับ มันเป็นช่วงเวลาการพักตัวนะครับ แต่ด้วยกระแสที่มันมีตรงนี้มันอาจจะพักตัวไม่นานแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นอีกไง
อ่า
ฉะนั้นแล้วเอา safe ที่สุดอะผมว่ารอย่อแล้วค่อยเข้านะครับ ในทางแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ย ผมกลับว่าหน้า put มากกว่า เพราะว่าเดลต้าโดนแน่นะครับ หลังจากที่ติด cash balance รอบนี้เนี่ยจะมีความกังวลว่าจะถูกถอดออกจาก SET Fifty ได้นะครับ ในครึ่งปีหลังนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เอ่อหมายถึงว่าเอ่อรอบนี้มันยังไม่ได้ถูกถอดนะ แต่หมายถึงว่ารอบพิจารณาเพื่อปีหน้าเนี่ยมันอาจจะถูกถอดได้นะครับ ก็เอ่อแนะนำว่าอาจจะเน้นหน้า put ไปก่อนนะเพราะว่าทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเดลต้าที่ปรับลดลงเนี่ยมันกดดัน SET Fifty อยู่ราวประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า จุดนะครับ
ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นของสหรัฐก็คือว่าระยะสั้นคือเก็งกำไรในฝั่งขาลง หรือถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์ก็รอให้ย่อแล้วเข้าไป
ครับ
long ก็ได้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ค่ะได้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
กลยุทธ์ในวันนี้นะคะ ก็ตลาดหุ้นในฝั่งของบ้านเรานะคะ ตลาดหุ้นของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็เก็งกำไรในฝั่งขาลงค่ะ ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐก็เก็งกำไรในฝั่งขาลงเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะดีดค่ะ เพราะฉะนั้นวันสองวันนี้ยังสามารถเก็งกำไรในฝั่ง put ได้นะคะ ในทั้งดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index ค่ะ ก็สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย ยี่สิบแปด Macquarie ได้นะคะ ดาวโจนส์ยกตัวอย่างเช่น ดี จี ไอ ยี่สิบแปด พี สองสามศูนย์เก้า เอ ค่า Gearing สิบเอ็ดจุดสาม Sensitivity หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้าห้า นะคะ หรือว่าตลาดของ NASDAQ นะคะ เก็งกำไรระยะสั้น หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ยี่สิบแปด พี สองสามศูนย์เก้า เอ ค่า Gearing สิบเอ็ดจุดหนึ่ง Sensitivity แปดสิบแปดจุดหกห้า นะคะ รวมไปถึงทางด้านของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ เก็งกำไร หนึ่งถึงสอง วัน เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ยี่สิบแปด พี สองสามศูนย์เก้า บี ค่า Gearing สิบสองจุดห้า Sensitivity ยี่สิบหกจุดสามสอง ค่ะ ท่านสามารถที่จะเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ ที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ โดยสามารถเก็งกำไรได้ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามมุมมองนะคะ จากทางด้านของนักวิเคราะห์ได้นะคะ โดยเฉพาะบทวิเคราะห์นะคะ ติดตามได้ทาง ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะ หรือว่าสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อเข้าไปติดตามกิจกรรมดีๆ แล้วก็บทวิเคราะห์เพื่อกำหนดกลยุทธ์ในการเทรดนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่จะเข้าไปดูตาราง Gearing นะคะ ก็คือที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม